วันนี้นะ เราจะมาว่าด้วยเลขที่หากใครมีแล้วเนี่ย จะมีเสน่ห์แรงเหลือเกิน แรงระดับที่เขาเรียกว่าเหมือนมีน้ำมันพรายแต้มไว้ตัวเองอะ บางคนแบบเหมือนน้ำมันพรายไปแต้มคนอื่นเลย แล้วอีกเบอร์หนึ่งจะเป็นเลขเสน่ห์ที่ถึงขนาดที่ว่า ถ้าใครเนี่ยมีแล้วเนี่ยมีโอกาสได้พบรักแท้ ได้แต่งงานเลย มาดูทีละเลขนะ เดี๋ยวอาจารย์จะเปิดเผยก่อน เลขนี้นะ เลขนี้นะ หกแปดหรือแปดหกมีค่าเท่ากัน หกแปดหรือแปดหกมีค่าเท่ากัน กล่าวคือ เป็นเลขที่นะ เป็นเลขที่ ทำให้คนที่ครอบครองเสน่ห์แรง อ่ะ หกแปดหรือแปดหก เดี๋ยวเขียนให้ดูอีกแบบหนึ่งก็ได้ เขียนให้ดูอีกแบบหนึ่ง มีค่าเท่ากัน เวลาที่ใครใช้เลขหกแปดหรือแปดหกนะ อ่ะ แบบนี้ แบบนี้ก็ได้ อ่ะ เขียนกลับไปมันก็มีค่าเท่ากันนะ หกแปดแปดหก มาดูนะ หกแปดแปดหก อันนี้เป็นเลขที่ทำให้คนที่ครอบครองเนี่ย มีเสน่ห์แรงดีเหลือเกิน เราเคยเห็นใครอ่ะที่แบบ มีความเย้ายวนใจอ่ะ พอเห็นแล้วนะ สมมติว่า เราเป็นผู้ชายใช่ไหม เราเห็นคนที่มีลักษณะสวยงามจน โอ้โห ต้องเหลียวคอแทบเคล็ดเลยเนี่ย นั่นแหละ คนที่ครอบครองเลขหกแปดหรือแปดหก จะมีฤทธิ์แบบนั้น ใครมีบ้าง เออ เลขหกแปดหรือแปดหก อยู่ในส่วนใดส่วนหนึ่งของเบอร์โทรศัพท์ หรือถ้าสมมติเราเป็นผู้หญิงนะ เราเคยเจอไหม พวกเรา พวกเราที่เป็นผู้หญิงเคยเจอไหมว่า เห็นคนที่มีเลขหกแปดแปดหกแบบเนี้ย เรายังรู้สึก โอ้โห เขามีเสน่ห์นะ เหมือนกับว่าจะหลงเขาเลยอะ ต้องเดินไป ไปดูเขาว่าทำไมสวยขนาดเนี้ย เนี่ยคือเลขที่เข้าข่ายว่าแบบระดับแรงระดับน้ำมันพรายเลยนะ นั้นใครที่มีเลขหกแปดหรือแปดหกอยู่ในเบอร์โทรศัพท์เนี่ยนะ คือคนที่ได้ครอบครองพวกเรา คือคนที่ได้ครอบครองนะ เลขนะ ที่มีอานุภาพแรงสูงมาก เอาอาจารย์ขอ ให้ดูอีกเลขหนึ่งได้ไหม มา อีกเลขหนึ่งนะ สามหกหรือหกสาม แล้วมันต่างกับแปดหก หกแปดยังไง มา เอามีใครรู้บ้าง เดี๋ยวให้ดูว่ามันต่าง ต่างกับหกแปดหรือแปดหกยังไง มาดูกัน สามหกหรือหกสาม สองเลขนี้นะ สามหกหรือหกสามเนี่ยนะ เป็นเลขที่ทำให้มีเสน่ห์แบบได้พบรักแท้ เป็นเลขที่ทำให้มีเสน่ห์แบบได้พบรักแท้ อย่างถ้าเป็นหกแปดแปดหกเนี่ย อาจจะมีคนมาติดมาหลง นะในความมีเสน่ห์นั้น แต่ระยะยาวแล้วก็อาจจะจืดจางไปได้อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาแต่ถ้าเกิดใครมีสามหกหรือหกสามนั้นเป็นเลขมหาเสน่ห์ในระดับที่ได้พบรักแท้ในระดับที่มีโอกาสได้แต่งงานกับคนที่เป็นคู่แท้เลยดังนั้นเอาดังนั้นนะใครนะที่มาหาอาจารย์บอกว่าอยากได้เลขที่ เพียงแค่มีเสน่ห์ก็พอแล้ว อาจารย์หาให้ในชุดหกแปดหรือแปดหกแต่ย้ำอีกทีนะย้ำอีกทีนึงพวกเราไม่ใช่ว่าเออฉันรู้ว่าแค่หกแปดแปดหกฉันไปหาที่ไหนก็ได้ไม่แน่นะเพราะเลขจะต้องดีทุกๆเบอร์ แต่ว่าหกแปดหรือแปดหกเป็นบางส่วนของเบอร์เฉยๆแต่ว่าเวลาอาจารย์หาเบอร์ให้ทุกๆคนน่ะคนบอกอยากจะได้เลขที่มีเสน่ห์แรงมากอาจารย์จะเอาวันเดือนปีเกิดและความต้องการที่อยากมีเสน่ห์เนี่ยมาถอดความต้องการแล้วก็ หาเลขที่ดีที่สุดใครที่อยากได้เลขประจำตัวของตัวเองติดต่อมานะอาจารย์จะหาเลขที่ตรงความต้องการอันนี้เป็นการยกตัวอย่างว่าถ้ามีเลขคู่นี้เนี่ยมันมีเสน่ห์แน่นอนแต่ย้ำอีกทีหนึ่งทุกๆเลขต้องดีด้วยแต่ใครบอกไม่เอาอาจารย์ เอาแบบมีเสน่ห์แต่ว่าจะต้องเจอรักแท้ได้แต่งงานด้วยให้ใช้ชุดสามหกนะหกสาม สามหกอะไรพวกนี้ก็จะทำให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองคาดหวังบางคนไม่แน่บางคนบอกว่าชีวิตช่วงนี้อยากมีเสน่ห์ในการทำงานอย่างเดียวยังไม่อยากแต่งงานก็ใช้แบบนี้ไปก่อนได้หกแปดแปดหก แต่บางคนบอกว่าไม่ได้ละตอนนี้เราจำเป็นจะต้องมีเสน่ห์อย่างแรงเลย เออมีเสน่ห์อย่างแรงเลยดังนั้นเราก็มาใช้หกสาม สามหก แล้วก็จะต้องมีเสน่ห์อย่างแรงแล้วแต่งงานด้วยไงถ้าเกิดว่าแต่งงานด้วยแบบนี้นั้น ใช้เลขเลือกเลขให้ถูกใครที่อยากให้อาจารย์เลือกให้ติดต่อมาได้นะ